อนาคตญาณกถา ว่าด้วยความรู้ในอนาคต 1069 สกาวาทีถามว่า ความรู้ในอนาคต อนาคตญาณ มีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า อนาคตรู้ได้โดยมูล รู้ได้โดยเหตุ รู้ได้โดยนิทาน เหตุเป็นแดนมอบให้ซึ่งผล รู้ได้โดยสมภพ เหตุเป็นแดนเกิด รู้ได้โดยประภพ เหตุเป็นแดนเกิดก่อน รู้ได้โดยสมุฏฐาน รู้ได้โดยอาหาร เหตุนำมาซึ่งผล รู้ได้โดยอารมณ์ เหตุเป็นที่ยึดหน่วง รู้ได้โดยปัจจัย เหตุเป็นที่อาศัยเป็นไป รู้ได้โดยสมุทัยหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น 1070 สกาวาทีถามว่า ความรู้ในอนาคตมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า รู้ความเป็นเหตุปัจจัยที่เป็นอนาคตได้ รู้ความเป็นอารัมมณปัจจัยที่เป็นอนาคตได้ รู้ความเป็นอธิปติปัจจัยที่เป็นอนาคตได้ รู้ความเป็นอนันตรปัจจัยที่เป็นอนาคตได้ รู้ความเป็นสมนันตรปัจจัยที่เป็นอนาคตได้หรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 1071 สกาวาทีถามว่า ความรู้ในอนาคตมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า โคตรภูบุคคลมีความรู้ในโสดาปัตติมรรคหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล มีความรู้ในโสดาปัตติผลหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งซึ่งสกทาคามิผล ละถึง เพื่อทำให้แจ้งซึ่งอนาคามิผล ละถึง เพื่อทำให้แจ้งซึ่งอรหัตผล มีความรู้ในอรหัตผลหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 1072 ปรวาทีถามว่า ไม่พึงกล่าวว่า ความรู้ในอนาคตมีอยู่หรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่า อานนท์ อันตรายสามอย่าง จักเกิดแก่เมืองปาตลีบุตร คือ จากไฟ หรือจากน้ำ หรือจากการแตกความสามัคคี ดังนี้ เป็นสูตรที่มีอยู่จริงมิใช่หรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้น ความรู้ในอนาคตก็มีอยู่นะสิ อนาคตญาณกถา จบ